ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากับไข่กลูมมิ่งครับผลิตภัณฑ์โกนขนไข่น้องชายที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเพราะว่าผมใช้มานี่เอาจริงวนมานี่ประมาณปีหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนี้ผม advance ไปอีกขั้นหนึ่งครับนอกจากจะไปโกนขนข้างล่างแล้วผมเอามาตัดผมเว้ยผมลองให้แม่ผมเนี่ยมาลองตัดผมดูครับแล้วผลที่ได้มาก็คือว่าก็โอเคใช้ได้เหมือนแบตเตอรี่นะครับโอเคถ้าเอามาจี้ใกล้หน่อยอาจจะมีร้อนบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่เป็นตอครับตามนวัตกรรมของเขากับการที่ท่านผู้ชมเห็นองศาที่เขาทำมาไหมข้างในเนี่ยเวลาตัดมาปุ๊บเนี่ยตัดจะไม่เป็นตอก็ที่สำคัญคือไม่กินขนไม่กินผมท่านผู้ชมเคยไปตัดผมร้านสมัยก่อนที่แบบเวลาตัดแล้วมันจะจึ๊ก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 ไหมอันนี้ไม่เป็นนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเอามาตัดผมบ้างแต่รู้สึกว่าข้างบนกับข้างล่างเดี๋ยวถ้าเอามาโกนแล้วมันจะแบบว่าสกปรกอะไรเงี้ยเขามีใบมีดโกนแถมฟรีให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก2สัปดาห์นะครับก่อนที่ฤดูกาลปกติเนี่ยจะจบลงกำลังจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแล้วทีนี้เนี่ยทาง ESPN เขาก็มีการประกาศออกมาครับว่าเราได้ทำการถอดบทเรียนในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาแล้วว่าเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นที่ควรทำหรือไม่ควรทำเป็นบทเรียนที่ในอนาคตทีม NBA เนี่ยไม่ควรทำพลาดอีกแต่ว่าพอผมอ่านไปแล้วก็มึงคือมึงมาพูดตอนที่มันเกิดขึ้นแล้วไงมึงก็พูดได้ไงแต่ก็ยังว่าแหละครับอย่างที่นักธุรกิจชื่อดังอย่างคุณแวนทิติพงศ์เคยพูดไว้นะครับว่าประเทศไทยไม่ชอบถอดบทเรียนกันจะตายห่า ESPN ก็น่าจะเอาด้วยเหมือนกันดังนั้นผมก็เลยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมดูครับว่าการถอดบทเรียนของ ESPN เนี่ยมันเป็นเช่นไรซึ่งข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือห้ามเทรด General Talent Player ในวัย 25 โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนเด็ดขาดนั่นก็คือการที่ Dallas Mavericks เนี่ยทำการเทรดลูก้าดอนชิชแบบว่าสายฟ้าแลบนะครับทำให้เกิดอาการแบบว่าช็อกเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงประเด็นที่บอกว่าเอ้ยอยู่ดีแอนโทนีเดวิดเจ็บแล้วก็ทีมแบบดิ่งลงเหวเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเทรดเพราะว่าการเทรดเอาแอนโทนีเดวิดมาเนี่ยถ้าสมมติว่าไคลี่เออร์วิงแดเนียลกาฟอร์พีเจบอชิงตันหรือตัวต่างๆในทีมไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเนี่ยทีมดัลลัสแมฟริกก็คงไม่ตกต่ำขนาดนี้แล้วตัวแอนโทนีเดวิดเองก็มีผลงานที่ดีในเกมแรกก่อนที่เขาเนี่ยจะได้รับอาการบาดเจ็บแต่สาเหตุที่เขาบอกว่าห้ามเทรดผู้เล่นระดับลูก้าโดยที่ไม่เตือนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการจัดการแล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทำการเทรดลูก้าไปแล้วครับเพราะมันสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากแล้วก็สร้างความแบบว่าชงงงงวยแล้วก็เกิดทฤษฎีต่างๆที่เราเคยได้ยินแบบพวกพี่สเตฟานอะไรพูดนั่นแหละครับที่บอกว่าเนี่ยผู้บริหารเนี่ยต้องการทำให้ทีมมันเละเพื่อที่จะได้ย้ายเมืองจากดาลัสไปอยู่เวกัสอะไรเงี้ยมันเกิดเรื่องเยอะแยะมากมายแล้วก็มีความเขาเรียกว่าโกลาหลมีแบบก่อม็อบเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆระดับพันคนนี่มันถือว่าเล็กน้อยไหมก็เยอะอยู่นะแต่ว่าพันคนในสหรัฐอเมริกาผมว่ามันคงไม่ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เป็นการก่อม็อบประมาณสักแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะครับประมาณช่วงนั้นอะช่วงที่เขาแบบกำลังแบบว่าเสียใจกันใหม่ๆนะครับและนอกจากเรื่องของการก่อม็อบแล้วนะครับยังมีเรื่องของการแบบว่า จำนวนการซื้อตั๋วดูน้อยลงราคาในทุกอย่างมัน drop ลงหมดเลยครับตรงนี้มันทำให้เป็นการแบบว่าแย่ ESPN ก็เลยบอกว่านี่คือการถอดบทเรียนครับว่าห้ามทำแบบนี้อีกเด็ดขาดนะถ้าใครมีแบบว่า super talent แบบนี้อยู่ในมือนะครับอันที่2ครับถอดบทเรียนมาครับนั่นก็คือว่าถ้าหากว่าคุณมีผู้เล่นระดับดาวรุ่งที่แบบว่ากำลังจะกลายเป็นเหมือนลูก้าในอนาคตเนี่ยให้เอาตัวชูต3แต้มเยอะๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมถ้าหากว่าดาวรุ่งของคุณมีตัวยิง3แต้มมาช่วยแล้วก็ดาวรุ่งของคุณจะมี spacing ในการเล่นมากยิ่งขึ้นซึ่งคนที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือเคท คูนิงแฮมครับสำหรับทีมดีทรอยต์พิสตันนี่ต้องบอกว่าในฤดูกาลที่แล้วนี่คือย่ำแย่ตกต่ำกลายเป็นทีมแบบว่าไม่มีใครมองด้วยสถิติชนะเพียงแค่14เกมตลอดทั้งฤดูกาลคือเล่น82เกมชนะแค่14แต่พอมาในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาได้ทำการเสริมตัวเอาผู้เล่นยิง3แต้มเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือฤดูกาลที่แล้วทีมดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเป็นทีมที่ยิง3แต้มตกต่ำแย่มากครับคือพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่29นะครับจาก30ทีมแล้วก็ยิงจำนวนน้อยด้วยคือความแม่นยำน้อยและจำนวนในการยิงก็น้อยอีกต่างหากคือมีการปล่อยบอลอยู่ที่อันดับที่27ของลีกเนอะไหมคือแม่นอันดับที่29แล้วก็จำนวนการยิงน้อยอันดับที่27ของลีกคือทั้งน้อยทั้งไม่แม่นก็เลยทำให้ทีมดีทรอยต์พิสตันในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็เลยไปเสริมตัวครับก็คือไปไล่โค้ชออกด้วยไล่โค้ชคนเดิมออกนะครับเอามอนตี้วิลเลียมออกไปแล้วก็เอามาลิกบิสลีย์เข้ามาทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เข้ามาแล้วก็โทเบียสแฮร์ริสเข้ามาเสริมทีมทำให้ทีมดีทรอยต์พิสตันเนี่ยมีผลงานในการยิง3แต้มเฉลี่ยดีขึ้นแต่ว่าการยิง3แต้มของทีมดีทรอยต์พิสตันเนี่ยอยู่ระดับกลางๆครับอยู่อันดับที่ประมาณ 13ถึง18 เฉลี่ยโดยประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือชัยชนะของพวกเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น3เท่าครับจากที่ฤดูกาลที่แล้วชนะเพียงแค่14เกมแต่พอมาในตอนนี้เนี่ยดีทรอยต์พิสตันก็ชนะมาแล้วถึง42เกมครับโดยชัยชนะของทีมเนี่ยก็มีการแปรผันตรงครับกับฟอร์มการเล่นของเคทคูนิงแฮมนะครับเพราะว่าเคทคูนิงแฮมเนี่ยดูเหมือนจะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นแล้วก็กลายเป็น point guard ที่สามารถ assist ในการยิง3แต้มมากที่สุดในลีกอีกด้วยโดยตอนนี้ตามสถิตินะครับเคทคูนิงแฮมจ่าย assist ให้กับมาลิกบิสลีย์ในการยิง3แต้มนะครับคือจ่ายไปปุ๊บยิง3แต้มปั๊บเนี่ยทั้งหมด75ลูกครับเป็นการจ่ายแล้วได้ assist ในการยิง3แต้มมากที่สุดในลีกแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ได้ก็คือทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับที่ได้ไปทั้งหมด60ลูกเป็นอันดับที่5ของลีก NBA ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้เคทคูนิงแฮมเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นไล่รับรางวัล Most Improved Player of the Year ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าคุณมีดาวรุ่งเนี่ยเอา3แต้มมาใส่นะน่าจะช่วยให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่เคทคูนิงแฮมเป็น point guard ไงถ้าเป็นพวกเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอีกกรณีไปนะครับมาที่ข้อที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องของยาเซ็นสัญญาหรือว่าให้ระวังการเซ็นสัญญาผู้เล่นที่อายุประมาณ30ต้นๆอย่าเซ็นสัญญาระยะยาวเพราะว่าอะไรเพราะเราเห็นกรณีหลายคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพอจอเดอมาเดโรซานคาเวลโพปโทเบียสแฮร์ริสเคลทอมสันณตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยมีแค่คนเดียวที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยนั่นก็คือทางด้านของเดอมาเดโรซานครับที่ไปอยู่กับส a คราเมนโตคิงแต่ถามว่าประสบความสำเร็จแบบดีไหม แบบไปจูดขนาดนั้นเลยไหมก็ยังไม่นะครับแล้วคนที่แย่ตกต่ำที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือพอลจอร์จครับซึ่งเป็นคนแรกที่เขาพูดถึงเลยนะครับว่าพอลจอร์จเนี่ยอายุตอนนี้ 34 ปีแล้วครับเซ็นสัญญาเนี่ย4 ปี 212 ล้านเหรียญมันก็เป็นสัญญาที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรแต่ด้วยชื่อเสียงของพอลจอร์จที่เคยทำมาใครเองก็อยากได้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอยากได้พอลจอร์จขนาดนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าพอได้มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จตรงที่พอลจอร์จมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วพอมาก็ตามด้วยเอมบีดอะไรอย่างนี้อีกค่าเฉลี่ยการเล่นของพอลจอร์จนะครับจากที่เคยได้ 22.6 แต้มตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ 16.2 แต้มเท่านั้นซึ่งถือว่าลดต่ำลงมากๆแต่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกันเลยก็คือพอลจอร์จเนี่ยดูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่คุ้มกับค่าจ้างขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับที่เขามีการพูดถึงเลยก็คือโคลทอมสันโคลทอมสันเนี่ยโอเคสัญญาอาจจะไม่ได้แพงมากเหมือนพอลจอร์จนะครับ3 ปี 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาพูดว่าถ้าสมมติดัลลัสแมฟเวอริกไม่เอาโคลทอมสันและเอาผู้เล่นที่แบบว่ามีสัญญาระยะกลางสัญญาที่แบบถูกกว่านี้แล้วก็มีความสดใหม่กว่านี้เนี่ยเผลอๆเนี่ยประสิทธิภาพก็อาจจะพอๆกันก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ที่เขาพูดมาแล้วก็อีกคนหนึ่งคือโทเบสแฮร์ริสนะครับที่เข้ามาทางฝั่งของดีทรอยต์พิสตันก็บอกว่าผลงานก็ แต่ค่าตัวแพงไปนิดนึงถ้าถูกกว่านี้ก็อาจจะดีนะครับแล้วก็โคเวลโพปนะครับสำหรับโคเวลโพปเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโคเวลโพปเนี่ยก่อนที่แกจะย้ายจากเดนเวอร์นักเก็ตไปอยู่กับออร์แลนโดเมจิกเนี่ยคือแกก็ผลงานดีมาตลอดมันดีมากเลยมีค่าเฉลี่ยในการยิง3แต้มอยู่ที่ประมาณ 40% มาประมาณแบบ5ฤดูกาลติดแต่ว่าพอมาอยู่กับออร์แลนโดเมจิกเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลมาก็มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วทำให้ในช่วงหลังๆเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปซึ่งผมเข้าใจว่าไอการที่ drop ลงไปเนี่ยมันเกิดจากการที่แผนการเล่นอะไรมันยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเฮ้ยโคเวลโพปเนี่ยมันเล่นแย่ที่สุดตั้งแต่แบบเป็น rookie มาเลยนะคือหมายถึงว่าความแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่มาอยู่ออร์แลนโดเมจิกเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ทางด้านของออร์แลนโดเมจิกเนี่ยมีสถิติในการยิง3แต้มห่วยที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อเขาก็แล้วกันนะครับว่าการเซ็นสัญญาในช่วงเขาเรียกว่าอายุ30บวกขึ้นไป30ต้นๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปให้แพงมากนะครับดูอาการก่อนเพราะว่าช่วง30บวกเนี่ยเริ่มแบบว่าเจ็บกันเยอะแล้วส่วนใหญ่ทุกคนนะครับมักจะมีเดโรซานะครับที่รอดมานอกนั้นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหมดเลยมาที่ข้อ4ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าอย่าแลกชัยชนะของทีมเพียงเงินอันน้อยนิดครับคือตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงกรณีประเด็นของคาร์ลที่ทาวครับเพราะว่าคาร์ลที่ทาวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูตามฟอร์มดูจาก story ที่ผ่านมาเนี่ยเขาควรจะอยู่กับทีมมินนิโซตา ทิมเบอร์วูฟต่อแต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องของการเงินมีเจ้าของทีมใหม่มาอะไรเงี้ยครับทำให้เกิดดราม่าแล้วก็ทำให้ทีมมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยตัดสินใจปล่อยตัวคาร์ลที่ทาวไปอยู่กับนิวยอร์กนิกส์แล้วพอปล่อยตัวไปเริ่มมาการ trade มาเนี่ยเข้าใจครับว่าประหยัดเงินอยู่ประมาณแบบเป็น10ล้านอยู่นะหลัก10อยู่นะถ้าผมตอนนั้นผมดูประหยัดภาษีตอนนั้นประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ 50-60 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่า 50-60 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติคาร์ลแอนโทนีทาวยังอยู่กับทีมต่อแล้วทำผลงานได้เหมือนเดิมเนี่ยทีมก็มีสิทธิ์แบบว่าเข้าไปลุ้นแชมป์เลยนะเพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างมันครบแล้วเคมีทุกอย่างมันครบแล้วอย่างปีที่แล้วที่ไปแพ้กับทางด้านของ Dallas Mavericks เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ลุ้นอ่ะมันก็สูสีมันก็ช่วยไม่ได้นะครับแพ้แต่ว่าทำไมถึงไม่เก็บ core player ที่มันแบบว่ามันเก่งขนาดนี้เอาไว้ถ้าสมมติว่าทีมได้แชมป์หรือเข้ารอบลึกๆได้อีกเนี่ยไอ้50-60 ล้านเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วการขายตั๋วอะไรมัน cover นะครับคือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นกับภาษีที่ทางด้านของมิสเตอร์วูฟจำเป็นจะต้องเสียแต่นี่เขาไม่ได้บอกนะว่าต้องจ่ายภาษีโอ้ไม่ใช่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 ขออภัยไม่ใช่ 50-60 ล้านนะครับเยอะอยู่ครับเพราะว่ามันไปเข้าแบบ second apron เลย second apron เนี่ยก็คือเสียภาษีแบบขั้นเต็ม max เลยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวทีมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับการ draft ไม่ได้สิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับถ้าหากว่าสมมติแบบว่าใช้เงินเกินเยอะเกินไปแต่ว่ากรณีนี้มิสเตอร์วูฟยังไม่ถึงครับเหมือนเขาบอกว่าถ้าสมมติใช้เงินถึงขั้นแบบว่า second apron อ่ะหมายถึงแบบใช้ถึงขั้นเต็ม max เลยว่า2ประมาณ3ปีติดถึง5ปีติดเนี่ยอันนี้ถึงจะโดนตัดสิทธิ์นะครับแต่ว่าเหมือนมิสเตอร์วูฟเนี่ยยังเหมือนใช้ประมาณแบบประมาณ2ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายแล้วทางทีมมิสเตอร์วูฟเนี่ยเลือกที่จะตัดน้ำแต่ต้นลมนะครับซึ่งทำให้ทาง ESPN บอกว่าดูแล้วไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะทีมที่ตัดสินใจเสี่ยงทีมที่ตัดสินใจยอมจ่ายเงินนะครับอย่าง Boston Celtics เนี่ยพวกเขาก็เป็นไปได้ดีมาโดยตลอดณตอนนี้นะครับแล้วก็หาเจ้าของทีมใหม่มาได้เห็นไหมมาจ่ายเงินอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าสมมติทีม Boston Celtics ได้แชมป์มาอีกเนี่ยก็ยังถือว่าคุ้มนะครับกับการจ่ายนะครับเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท NBA แล้วก็ไอ้บริษัทตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปหากินได้อีกยาวๆเลยสมมติได้แชมป์มา2ปีติดปีนี้เนี่ยคุณขายตั๋วคุณเอาชื่อเสียงตัวนี้ขายของได้อีกประมาณ5ปีถึง10ปีได้เลยกว่าทีมมันจะหมดความน่าเชื่อถือไปดูอย่างเลเกอร์เห็นไหม อันนี้จบอันนี้เขาพูดมาประมาณนี้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าไอ้เรื่อง 50-60 ล้านเหรียญเมื่อกี้อันนี้ผมพูดผิดนะท่านผู้ชมผมพูดผิดว่ามันเสียภาษีเยอะกว่านั้นอยู่แต่ว่าตัว ESPN เขาก็ยืนยันครับว่ามันเป็นราคาที่คุ้มแก่การจ่ายถ้าจะเอาตัวคาร์ลแอนโทนีทาวเก็บไว้นะครับและก่อนที่จะไปเนื้อหาต่อไปนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกับไข่กลูมิ่งนะครับกับโปรโมชั่นตอนนี้มีอยู่2อันนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าจะมีรูปแบบของการที่ท่านผู้ชมซื้อเสร็จปุ๊บแถมใบมีดโกนมานะครับตัวใบมีดโกนนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อแยกนะครับจะมูลค่า659 บาทครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมซื้อรวมกันกับตัวเครื่องพร้อมกันทีเดียวนะครับกับช่วงเวลาที่ซื้อตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวันแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ3ทุ่มนะครับของวันที่4 เมษายนนะครับท่านผู้ชมจะสามารถซื้อได้ในมูลค่า 1,636 บาทซึ่งโปรโมชั่นนี้ท่านผู้ชมจะได้มีดโกน2อันนะครับก็คือตัวที่ติดมากับเครื่องแล้วก็ตัวที่แถมมาแต่ถ้าหากท่านผู้ชมบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรจะตัดข้างบนตัดข้างล่างขอใช้ใบมีดอันเดียวพออยากเน้นประหยัดอยากลองดูก่อนก็สามารถซื้อได้ครับกับราคา 1,400 บาทนะครับก็คือได้เครื่อง1อันแล้วก็ได้ใบมีดโกน1อันที่ติดมากับเครื่องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถซื้อได้ตลอดทั้งวันเลยครับในวันที่4 เมษายนนี้นะครับและอย่าลืมนะครับช่วงนี้ของปลอมมีเยอะท่านผู้ชมถ้าจะซื้อเนี่ยให้กดในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้นะครับเพื่อป้องกันของปลอมนะ มาที่ข้อที่ 5 นะครับ นั่นก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้อง trade star ของทีมแม้จะมีข่าวไม่พอใจก็แล้วแต่ กรณีนี้เป็นเรื่องราวของคลีฟแลนด์คาวาเลียครับกับฤดูกาลที่แล้วที่มีข่าวมาครับว่าดาเลียสการ์แลนด์เนี่ยอยากจะออกจากทีมไม่ค่อยพอใจในเรื่องของผลงานการเล่นของตัวเอง เพราะว่าเหมือนได้รับบทบาทการเล่นน้อยไปหน่อยทำไมมีแต่ให้โดนัลมิเชลเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าตอนนั้นน่ะเหมือนคลีฟแลนด์คาวาเลียจะเป็นจะต้องเลือกระหว่างเอาดาเลียสการ์แลนด์หรือว่าเอาโดนัลมิเชลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายทีมไม่เลือกครับทีมบอกว่ากูจะเก็บ 2 คนนี้ไว้ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกปล่อยตัวโค้ชไปแทนครับคือเอาโค้ชคนใหม่มาดีกว่าเอาโค้ชที่สามารถทำให้ 2 คนเนี่ยมันเล่นด้วยกันได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดีไปหมดเลยครับโค้ชคนใหม่อย่างเคนนี่เอเคนสันสามารถแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการเล่นครับของโดนัลมิเชลที่เยอะเกินไป แล้วก็ role หน้าที่ในการเล่นของตัวดาเลสการ์แลนด์แก้ปัญหาได้อย่างหมดเลยมันก็ทำให้ทีมเนี่ยดูเห็นไหมครับคือชนะ 60 เกมคือแทบจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับทีมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกหนึ่งกรณีเลยนั่นก็คือเรื่องของจิมมี่บัตเลอร์แต่ว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกับกรณีของคลีฟแลนด์คาวาเลียนิดหน่อยครับตรงที่คลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยมันเป็นข่าวที่ 1 เป็นข่าวลือ 2 มันเป็นความไม่พอใจของฝั่งผู้เล่นฝั่งเดียว แต่กับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยถ้าสมมติว่าทีมไมมี่ฮีทไม่มีปัญหาแต่แรกเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์ก็น่าจะยังอยู่กับไมมี่ฮีทต่อไปและทีมก็น่าจะยังดีอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนที่จิมมี่บัตเลอร์ออกไปเนี่ยทีมไมมี่ฮีทเองก็แพ้รัวๆเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยที่บอกว่ามันต่างกันเนี่ยมันคือจิมมี่บัตเลอร์ไม่พอใจทีม แล้วทีมก็ไม่พอใจจิมมี่บัตเลอร์เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ESPN มึงจะมาถอดบทเรียนอย่างนี้ไม่ได้ คือถ้าสมมุติว่าจิมมี่บัตเลอร์ไม่พอใจทีมอย่างเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเริ่มต้นของความไม่พอใจไม่เริ่มต้นดราม่าเนี่ยมันเกิดจากฝั่งของทีมไมมี่ฮีทด้วยนะครับ คือแพทไรลี่ไปเริ่มด่าจิมมี่บัตเลอร์ก่อน มันก็เลยทำให้เป็นดราม่ากันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่านั่นแหละดูไว้เห็นไหมถ้าสมมุติจิมมี่บัตเลอร์ไม่พอใจแล้วไมมี่ฮีทยังคงแบบรักษาความสัมพันธ์ของตัวซูเปอร์สตาร์ได้ยังคงรั้งไว้ได้เนี่ยมันอะไรอะไรมันก็อาจจะดีกว่านี้ แต่อันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะส่วนท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรก็บอกกันมาอีกทีนึงมาที่ข้อ 6 ครับ ข้อ 6 เนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นที่มีเพดานเงินเดือนระดับกลางๆเนี่ยมันจำเป็นอย่างมากในอนาคต เพราะว่ามันสามารถทำให้ทีมเนี่ยขยับขยายแล้วก็ทำการแบบว่าเปลี่ยนรูปทีมได้ค่อนข้างที่จะ flexible หมายถึงว่าบางทีมเนี่ยอย่างทีม Phoenix Suns เนี่ยที่พลาดโอกาสที่จะไม่สามารถดึงจิมมี่บัตเลอร์มาได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นที่แบบเงินเดือนสูงมากๆเควินดูแรนต์เดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลสูงมากๆไปเลย แล้วก็เป็นผู้เล่นที่แบบมีเงินเดือนต่ำมากๆไปเลย ไม่มีใครมีเงินเดือนเกิน 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย ในขณะที่ทางฝั่งของ Golden State Warriors เนี่ยมีทั้งบัดดี้ฮิลแอนโทนีเมลตันไคลแอนเดอร์สันเดนนิสชโรเดอร์ซึ่งจะเป็นผู้เล่นที่แบบมีเงินเดือนระดับแบบกลางๆนะครับประมาณ 9-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ในช่วงทำการเทรดเนี่ยในช่วงแบบแลกเปลี่ยนผู้เล่นกันเนี่ย Warrior ค่อนข้างได้เปรียบตรงนี้ครับแบบสามารถที่จะ สลับตรงนู้นตรงนี้มาเปลี่ยนได้อย่างที่เราเห็นครับทางด้านของ Golden State Warriors เนี่ยเอาแอนโทนีเมลตันนะครับไปแลกกับเดนิสชโรเดอร์มาพอเดนิสชโรเดอร์มาเอ้ามันไม่ work เว้ยไม่ work เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไปเป็นตัวช่วยในการ trade เอาจิมมี่บัตเลอร์มาคือไมอามี่ฮีทได้แอนดรูวิกกินได้ไคลเดอร์สันไปแล้วก็ตัวเดนิสชโรเดอร์ก็พ่วงไปด้วยแต่ว่ามันเป็นสัญญาแบบว่านึกออกไหมหลายทีมเดนิสชโรเดอร์ก็ไปอยู่ดีทรอยต์ไปเลยนะตอนนั้นนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้ Warrior เนี่ยได้ตัวจิมมี่บัตเลอร์กลับมาพอได้จิมมี่บัตเลอร์มาแล้วทีมมันก็เลย boost up แบบโอ้ชนะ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 รัวๆเลยเห็นไหมครับดังนั้นเขาเลยบอกว่าในอนาคตเนี่ยผู้เล่นที่เป็นระดับแบบว่าเนี่ยค่าเงินเดือนประมาณ9ล้านถึง15ล้านเนี่ยรวมไปถึงอาจจะถึงแบบใกล้ๆ20ล้านด้วยซ้ำไปรวมเพดานเงินเดือนไปที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับเขาบอกว่ามันมีความจำเป็นอย่างมากทั้งในคอร์ตแล้วก็ในตลาด free agent เพราะเอาจริงๆเนี่ยผู้เล่นที่มีเงินเดือนระดับนี้เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่เราสามารถลุ้นได้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่แบบเล่นดีขึ้นมาเลยคุ้มค่าเหนื่อยมากๆหรือถ้าสมมติมันไม่ดีก็ยังเอามาแบบมาซื้อขายในตลาดต่อได้นะครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทุกทีมเนี่ยควรมีติดไว้นะครับอันนี้เหมือนจะพูดถึงแบบสอนไอ้ฟินิกซ์ซันนะครับว่าแบบนั่นแหละมึงควรทำแบบนี้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมข้อที่7นะครับเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะ เสริมเติมแต่งทีมโดยที่ไม่ต้องให้ทีม balance ก็ได้คือมุ่งเน้นไปที่ความเก่งด้านใดด้านหนึ่งของทีมไปเลยอย่างทีมโอกลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ที่ถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะเป็นทีมที่ป้องกันดีอยู่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่อันดับที่4นะครับในเกมป้องกันแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์นะครับช่วงแบบนี้ทีมก็ตัดสินใจที่จะเสริมตัวป้องกันเข้ามาเพิ่มอีกนั่นก็คือการเอาอเล็กคารูโซเข้ามาโดยแลกเปลี่ยนไปกับทางด้านของจอชกิดดี้แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เสริมเข้ามาเลยนั่นก็คือไอเซียฮาเทนสไตน์สองคนนี้เข้ามาช่วยทีมคือเรื่องของเกมป้องกันล้วนๆเลยทั้งที่เกมป้องกันมันดีอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ยป้องกันแข็งมากไม่ต้องกังวลเรื่องเกมป้องกันเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอเล็กคารูโซเนี่ยคือผู้เล่นที่ป้องกันดีอันดับหนึ่งอ่ะดีที่สุดของลีกนะครับอันดับ2เลยใครวิกเตอร์เวมยาม่านะอเล็กคารูโซเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแบบว่าการครอบครองบอลแบบต่อตัวเนี่ยอเล็กคารูโซมี Impact นะครับในการป้องกันดีกว่าวิกเตอร์เวมยาม่าซะอีกซึ่งพอเอาเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดในลีกเลยนะครับตอนนี้ทาง ESPN เนี่ยเขาวางไว้นะครับว่าโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์มีโอกาสคว้าแชมป์สูงถึง 54% นะครับอันดับ 2 ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์เลยก็คือ Cleveland Cavaliers ครับคือ 22% เมื่อกี้ผมพูดตัวเลขผิดไปนิดนึงนะครับขอแก้ใหม่นิดนึงนะโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์นะครับมีโอกาสเข้าสู่รอบ final นะครับถึง 72% แล้วก็มีโอกาสชนะ final นะครับถึง 54% ส่วนเลเกอร์มีโอกาสเข้าสู่รอบ final 7% แล้วก็ชนะ NBA แค่ 2% นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเนี่ยครับคลีฟแลนด์คาวาเลียมีโอกาสเข้าสู่รอบ final 52% มีโอกาสชนะ 21% บอสตันเซลติกมีโอกาสเข้าสู่รอบ final 39% และมีโอกาสชนะ 15% ครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการถอดบทความของ ESPN นะครับสำหรับท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ